สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับในรายการพิเศษส่งพลังใจสู่ชีวิตวิถีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับกับผมต๊อบอธิวัฒน์ธีรานิธินันท์ครับ
และดิฉันยุ้ยชมัยพรเห็นประเสริฐค่ะ คุณผู้ชมคะตลอด หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนับจากนี้ ยุ้ยและพี่ต๊อบเราสองคนขอเป็นตัวแทนจากทาง ThaiPBS นะคะ ร่วมพาคุณผู้ชมส่งท้ายปีเก่าด้วยการสวดมนต์ข้ามปี และต้อนรับนะคะ วิถีชีวิตใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ด้วยการเติมพลังใจด้วยข้อคิดดีๆค่ะ
ใช่แล้วละครับแล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราสองคนก็อยู่บริเวณนะครับหน้าพระสำเภาเจดีย์ที่เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของวัดยานนาวากรุงเทพมหานครนะครับซึ่งในปีนี้ครับรูปแบบของรายการก็จะมีการปรับเปลี่ยนแตกต่างจากปีก่อนๆนะครับจะเป็นการบันทึกเทปจากเดิมที่ถ่ายทอดสดนะครับทั้งนี้คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลไปนะครับว่าทุกขั้นตอนทุกพิธีการทุกพิธีกรรมนั้นยังคงครบถ้วนตามหลักพระพุทธศาสนาอย่างแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมและอีกหนึ่งนัยยะของการบันทึกเทปนะคะคุณผู้ชมคะเพื่อให้เป็นไปตามหลีกเลี่ยงการรวมตัวกันของประชาชนและเพื่อให้ดำเนินกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีได้ตามมาตรการควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดค่ะแต่ก่อนที่เราจะนำคุณผู้ชมไปสู่กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนะคะเราก็มีข้อคิดดีๆที่จะมาเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเป็นพลังใจให้กับคุณผู้ชมได้ก้าวต่อไปในวิถีชีวิตใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วยค่ะพี่ต๊อบ
ใช่แล้ว
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะวิธีที่เราจะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะพี่ต๊อบส่วนหนึ่งยุ้ยเชื่อว่านอกจากในมุมวิกฤตที่เราต้องเผชิญแล้วในอีกในยะมุมหนึ่งเนี่ยยุ้ยอยากให้คุณผู้ชมนั้นได้มองในมุมดีๆที่เกิดขึ้นเล็กๆที่อาจจะเติมพลังใจให้กับเราได้บางคนอาจจะมีเวลาใช้เวลากับงานอดิเรกมากยิ่งขึ้นบางคนนะอาจจะมีเวลาทำกิจกรรมต่างๆอยู่กับคนในครอบครัวมากขึ้นหรือว่าได้มีเวลาออกกำลังกายมากขึ้นแบบยุ้ยนี่แหละค่ะพี่ต๊อบ
ครับ ครับ ใช่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับผมค่อนข้างเห็นด้วยกับคุณยุ้ยนะครับว่าทั้งการเปลี่ยนแปลงที่ดีและไม่ดียังไงนะครับคนเราก็ต้องเจออยู่แล้วเหมือนกับวันนี้นะครับที่น้องปรางเชอสารศรีสัจจังนะครับก็จะพาไปพูดคุยนะครับกับพระศากยวงศ์วิสุทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารนะครับในหัวข้อที่น่าสนใจมากเรื่องของการเปลี่ยนชีวิตด้วยกลยุทธ์ทางธรรมกลยุทธ์ที่ว่าจะทำอย่างไรทำได้ง่ายหรือไม่ไปฟังกันต่อเลยครับ
คุณต๊อบคุณยุ้ยครับแน่นอนว่าในช่วงเทศกาลขึ้นปีใหม่แบบนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็อยากจะตั้งเป้าหมายในการใช้ชีวิตหรือว่าอยากจะทำให้ชีวิตนั้นดีมากยิ่งขึ้นจากปีที่ผ่านมานะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมได้รับเกียรติในการสนทนาธรรมกับพระเทพศากยวงศ์บัณฑิตวัดบวรนิเวศวิหารนะครับที่จะมาให้ข้อคิดและคำแนะนำในการเปลี่ยนแปลงชีวิตในปีข้างหน้าที่จะถึงนี้นะครับนมัสการพระคุณเจ้านะครับ ผมขออนุญาตเรียกพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ครับปีที่ผ่านมาผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเจอมรสุมชีวิตที่หนักหน่วงเหมือนกันนะครับปี
เจริญพร
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โควิด สิบเก้า บางคนตกงานบางคนเงินเดือนหายไปเยอะเหมือนกันทีนี้ก็เลยมีหลายคนที่ไม่กล้าตั้งเป้าในปีข้างหน้าหรือว่าไม่กล้าตั้งเป้าว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวอะไรตัวเองอะไรมากนัก พระอาจารย์มีคำแนะนำยังไงบ้างหรือว่าเราจะน้อมนำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้หรือว่าตั้งเป้าในชีวิตข้างหน้ายังไงดีบ้างครับ
เจริญพรอันดับแรกก็คงจะต้องเข้าใจธรรมชาติ
ครับ
ธรรมชาติตามหลักพระพุทธศาสนาก็คือทุกสิ่งทุกอย่างล้วนต้องเปลี่ยนแปลงและอนิจจังอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าการตั้งเป้าหมายของเรานั้นอะไรที่มันตั้งให้ตั้งแล้วมันยั่งยืนนั่นก็คือการตั้งตั้งเป้าหมายที่ผิดการตั้งเป้าหมายก็คือเหมือนกับว่าเราวางแผน แต่กระบวนการวางแผนนั้นเราจะต้อง พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับว่าการเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งเราตั้งเป้าว่าจะเดินทางตรงนั้นแต่เมื่อในระหว่างเดินทางนั้นอาจจะเจอหลายๆอย่างอาจจะเจออุปสรรคฝนตกถนนขาดเพราะฉะนั้นเราก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตามเหตุการณ์นั้นๆเพื่อให้ไปถึงจุดนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ หลักธรรมเรียกว่าอยู่กับอากาลิกธรรมหรือว่าอยู่กับปัจจุบันธรรมก็คือตั้งเป้าเนี่ยตั้งได้ แต่ว่าการตั้งเป้านั้นอย่าลืมว่ามันเป็นการตั้งเป้าของเราคนเดียว แต่ว่าความเป็นตัวของเรานั้นมันอาศัยสังคมมันอาศัยเหตุปัจจัยอื่นอีกเยอะไม่ใช่เฉพาะสังคมของมนุษย์แต่ว่ามันจะต้องอาศัยธรรมชาติต้องคล้อยตามเราด้วยอาศัยเศรษฐกิจอาศัยการเมืองอาศัยการปกครองอาศัยความคิดเห็นอาศัยการศึกษาเพราะฉะนั้นในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นั้นมันไม่ใช่ว่าตั้งแล้วได้เรามีอาจจะเรียกว่าหลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่คอย เกื้อหนุนอยู่ตลอดเวลาในโลกนี้ถ้าไม่มีปัญหาก็ไม่ใช่โลก เหมือนกับว่าคนที่เขาเรียกว่าทุกคนเนี่ยมันต้องมีความผิดทำอะไรที่ผิดพลาดถ้าไม่เคยทำผิดพลาดก็ไม่ใช่คน
ครับ
เพราะฉะนั้น การดำรงชีวิตการทำมาหากินเรื่องเศรษฐกิจนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคือการต่อสู้ชีวิตคือการต่อสู้เพราะฉะนั้นคู่ต่อสู้ของเรานั้นเราไม่อาจที่จะกำหนดได้ว่าจะเป็นใครจะเป็นอะไรดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือตัวเราต้องพร้อม พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเราเรียกว่าปัจจุบันธรรม
ครับ
ซึ่งเราเรียกว่าอากาลิกธรรมก็คือเราพร้อมด้วยการที่จิตตั้งมั่น ด้วยพร้อมที่จะรับทุกสถานการณ์
ครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเริ่มจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าจากสภาพชีวิตที่เกิดขึ้นมาช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมาบางคนอาจจะมองของนอกกายเนี่ยเป็นเป้าหมายแต่ตอนนี้อาจจะต้องมามองเป้าหมายในตัวเองเพิ่มมากขึ้นอยากให้ท่านพระอาจารย์ช่วยฝากอวยพรปีใหม่ถึงพี่น้องชาวไทยที่ตอนนี้ผมก็เชื่อว่าหลายคนเองก็ยังคงมีความทุกข์อยู่ในใจแล้วก็อยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะตั้งเป้าที่เป็นภูมิคุ้มกันในตัวเองให้แข็งแรงมากขึ้นในปีหน้าครับ
ก็คือง่ายๆเลยในปีใหม่นี้อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่าน อยากให้มี โฟร์ เอช มี H สี่ ตัว Health span ก็คืออายุ Healthy ก็คือสุขภาพ Happiness ก็คือความสุขใจ สุขกาย และ Hardy ก็คือเรื่องของพละกำลังที่จะต่อสู้กับสิ่งต่างๆในชีวิต ถ้าเรามีสี่อย่างนี้ เราก็จะสามารถที่จะมีทั้งสองอย่างที่เราต้องการก็คือสุขภาพกับสุขภาวะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะ balance สร้างความสมดุลด้วยธรรมะ ได้ทั้งสองด้านก็คือสุขภาพก็คือ health span healthy สุขภาวะก็คือ happiness กับ hardy ถ้าเรามีทั้งสองอย่าง health กับ wealth ก็ไม่หนีไปจากเรา
ครับคุณผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็นข้อคิดที่รับปีใหม่นะครับที่คุณผู้ชมก็สามารถนำไปปฏิบัติกันได้ด้วยหลัก สี่ เอช นะครับวันนี้กราบขอบพระคุณและกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยนะครับ
ขออำนวยพร
ส่วนช่วงนี้กลับไปที่คุณต๊อบและคุณยุ้ยที่วัดยานนาวาครับ
และต้องขอขอบคุณน้องปรางมากๆเลยนะครับน้องยุ้ยครับคุณผู้ชมครับและเมื่อสักครู่นี้แหละครับคือกลยุทธ์ในการรับมือการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะครับต่อให้สิ่งต่างๆรอบตัวของเรานะครับหมุนไปไวแค่ไหนแต่ถ้าได้ลองทำจากที่ได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้รับรองเลยว่าไวแค่ไหนก็เอาอยู่นะครับ